นะครับ ก็ซื้อมา นานแล้วแหละ ก็เดี๋ยวจะแกะให้ชม นะครับ ก็เป็นชุดของเลสเตอร์เนาะ ทีมบอลที่ มีเจ้าของเป็นคนไทยเนาะก็ผมสั่งชุดมา ออนไลน์ เนาะ ก็เผอิญบรรจบกันพอดี สั่งมาแล้วก็ ทีมก็ได้แชมป์ เนาะผมก็ เลย ได้มา โดยบังเอิญหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจเนาะแต่ผมก็คิดว่าผมจะสั่งของ เลสเตอร์มาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ก็ อันนี้ก็เป็นชุดที่ทางร้านก็ขายในออนไลน์เนาะแล้วผมก็จะไปดูตามช็อป ตามร้านที่ ที่เขาขายลิขสิทธิ์ก็จะมีก็จะรีวิวให้ชมนะครับเพราะว่าก็ต้องใช้เวลาหน่อยเพราะ หลายๆคนก็ถามมาเนาะหลายๆผู้ชมหลายๆท่านก็ถามมา แล้วก็ชุดลิขสิทธิ์ที่ผมเข้าไปดูเนี่ยนะราคาเอาเรื่องเลยทีเดียว เลยนะครับนะครับชุดหนึ่งซื้อรองเท้าสตั๊ดได้เป็นคู่นะครับถ้ารวมสตั๊ดแล้วก็รวมทั้งชุดด้วยชุดบอลนะถ้าลิขสิทธิ์นะก็ นะครับราคาก็เอาเรื่องอยู่ทีเดียว นะครับ นะครับก็ ไว้ใส่ เล่นกีฬานะครับกีฬาฟุตบอล ก็เดี๋ยวมีโอกาสนะครับผมก็จะ หาชุด มาให้ชมเรื่อยๆนะครับก็ตามโอกาสก็ดูดูไว้หลายร้านนะครับ ร้านที่เป็นของคนไทยแล้วก็อาจจะ ถ้ามีของฝาก จาก ที่อื่นมาก็เดี๋ยวจะมา รีวิวให้ชมเนาะ ก็อันนี้ก็ซื้อมาใส่นั่นแหละ นะครับมาเล่นกีฬาและซ้อมกีฬากับ น้องๆนะครับก็ สวยดีนะครับ ก็เลยซื้อมาไว้ ใส่เล่นกีฬา ก็จะประมาณนี้ ของ ทีมเลสเตอร์นะครับ ก็เดี๋ยวนี้ก็ชื่อเสียงก็ มีชื่อเสียงนะครับมากขึ้นกว่าในอดีตตั้งแต่ได้แชมป์มาแล้วก็ ก็มีผู้บริหารเลือดใหม่นะครับก็ขึ้นมาบริหารเนาะ ส่วนเรื่องรายละเอียดของทีมอะไรผมก็ไม่ไม่พูดเจาะลึก เนาะเดี๋ยวจะไป อันนี้เรื่อง ส่วนตัวมากเกินไปนะครับก็ประมาณนี้แหละ นะครับ ก็จะเป็นสีน้ำเงิน น้ำเงินน้ำเงินขาว เนาะ มุมกล้องอาจจะ ไม่สวยหน่อยไม่ใช่นักรีวิวมืออาชีพเนาะผมก็ ใช้อะไรเห็นอะไรผมก็เอามาถ่ายถ่ายไว้นะครับเผื่อใครสนใจหรือแวะเข้ามาดูก็ประมาณนี้แหละ ก็ประมาณนี้ นะครับก็ประมาณนี้ ของทีมเลสเตอร์ ส่วนกางเกงก็ เป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็จะเป็นของ ไอ้นี่เนาะ ที่จะขายตามร้านออนไลน์ตาม Shopee ตาม Lazada ตาม เว็บออนไลน์แล้วแหละถามว่าอายุการใช้งานก็ ก็ใช้ได้เป็นปีนะครับสำหรับราคาก็ไม่แพง นะครับร้อยกว่าบาทสองร้อยก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราซื้อจากช็อป ที่คุณภาพ เนื้อผ้าดีๆเลย ที่ลิขสิทธิ์บางทีมา ที่มาจากอังกฤษมาจากอะไรเลยอย่างเงี้ยนะก็จะตัวหนึ่งก็ชุดหนึ่งก็ประมาณ ต่ำๆก็ประมาณ สามสี่ พันนะ เสื้อก็ประมาณ สองสาม พันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมมีโอกาสผมจะ หามารีวิวให้ชมแล้วกันก็จะ ซื้อ ไว้อยู่นะครับก็จะทยอยซื้อแหละเดี๋ยวมารีวิวให้ชมเนาะ อาจจะดูแล้ว มุมกล้องอาจจะไม่สวยเดี๋ยวพยายามจะปรับปรุงให้แล้วกันเพราะว่าผมก็แกะแบบ ก็รีวิวไปเรื่อยนะครับรีวิวง่ายๆด้วยแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่อง เรื่องมุมเรื่องอะไรนะเพราะว่าผมไม่ใช่นักรีวิวมืออาชีพเนาะผมใช้อะไรผมก็แกะมาให้ดูเนาะ เผื่อใครจะซื้อหรือใครอยากจะดูนะเป็น เอ่อ ข้อมูล เนาะนี่แหละมีอะไรก็เอามาให้ดูอย่างนี้ นะครับนี่เป็นชุดของชุดเลสเตอร์สั่งมานานแล้วแหละแต่ไม่ได้แกะสักที นะครับก็เอาไว้ซ้อมบอล นะครับตามสนาม บ้างตามอาจจะได้ไป เล่นบอลหรืออาจจะไปสนามสนามบอลแถวบ้านนอกหรือ หลายๆที่เนาะก็ประมาณนี้แหละ นะครับ มีอะไรก็สงสัยก็ถามมาแล้วกัน เนาะก็เป็นอย่างนี้ของ Adidas ก็เป็นเสื้อผ้าที่ทำในที่ไทยนี่แหละ เนาะ ก็ราคาก็ไม่ได้แพงนะครับ ก็ มันจับต้องได้ง่ายคือพูดง่ายๆเนี่ยมันถูกมันจับต้องได้ง่ายนะครับ แล้วก็เราก็ใส่เล่นกีฬาได้ง่าย นะประมาณนี้ โอเคใครมีอะไรก็สงสัยก็ถามมานะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ